การเจริญมนต์ สาธยายมนต์หรือที่พวกชาวบ้านชอบเรียกขานติดปากว่าสวดมนต์นั้นเนี่ย อยากบอกลูกหลานว่า ตาดูมนต์ ปากท่องมนต์ใจต้องรับรู้มนต์ โดยเฉพาะใน โอกาสพิเศษพิเศษ วันพิเศษพิเศษ การบูชาพิเศษ ในครั้งนี้ วันอาสาฬหบูชา ถือว่าเป็นวันเกิดพระสงฆ์ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรปฐมเทศนาครั้งแรกของโลก กระบวนการเจริญมนต์ต้องให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ทำด้วยจิตใจที่ สงบเยือกเย็น แล้วก็ตั้งมั่นจริงจังแล้วก็จริงใจ อย่าฝึกสันดานหรือนิสัยให้เป็นคนหลอกลวงหลอกแหละลวนเลหรือเหลวไหล ทำอะไรก็ทำออกมาจากหัวใจจริงๆจังๆ จึงจะชื่อว่าเรากำลังจะทำการบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมแล้วก็คุณพระสงฆ์จากใจจริง ไม่ใช่บูชาแค่แต่ทราบ แล้วมันจะกลายเป็นการสั่งสมอบรมอุปนิสัยเป็นคน หน้าไหว้หลังหลอก หลอกแม้กระทั่งพระ ไม่ซื่อตรง ความไม่ซื่อตรงเมื่อมันเกิดขึ้นมันจะทำให้เรา ได้เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ใดๆก็ไม่สำเร็จประโยชน์ตามที่เราตั้งเป้าหรือว่าต้องการไว้ เหตุผลก็เพราะว่า เราเริ่มสั่งสมความไม่ซื่อตรงตั้งแต่เล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นสันดานเป็นนิสัย ถึงเวลาเราต้องการความร่วมไม้ร่วมมือ จริงจังจริงใจ จากคนใกล้ไกลก็ได้แต่กากแต่ซากมา เพราะเราเป็นคนให้ความไม่ซื่อตรงต่อพวกเขาก่อนนะ แม้กระทั่ง การเจริญมนต์ก็ไม่ซื่อตรง ถ้าเราเชื่อเรื่องกฎของกรรมเราก็ต้องเชื่อว่าบุคคลทำกรรมอย่างไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น เมื่อเราให้ความซื่อตรงเราก็จะได้รับความซื่อตรงตอบ แต่ถ้าเราให้ความเราะแหละหลอกลวงลวนเลเหลวไหลเราก็จะได้รับความเราะแหละหลอกลวงลวนเลเหลวไหลตอบ งั้นลูกหลานทั้งหลายก็